สิบ เมนูเด็ดๆจากไข่ต้ม เราสามารถแปลงไข่ต้มให้เป็นเมนูเด็ด ไม่ให้น่าเบื่อไม่ให้จำเจยังไงได้บ้าง มาติดตามชมกับหมีซี้ดได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ Bearzeed Cafe นะครับ วันนี้นะครับหมีซี้ดกับช่วงหมีซี้ดชวนหิวนะครับ ผมจะมาแนะนำเมนูเด็ดจากไข่ต้ม สิบ เมนูครับ ว่าเราเนี่ยสามารถเอาไข่ต้มเนี่ยมาแปลงเป็นเมนูเด็ดๆอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นด้วยที่เมนูแรกกันเลยครับ เมนูแรกนะครับเป็นแกงเขียวหวานไข่ต้มครับ จะบอกว่าเมนูนี้ทำไม่ยากเลยทุกคน เราก็แค่ต้มไข่ให้สุกใช่ไหมครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปทำน้ำแกงเขียวหวานที่ใส่ทั้งเครื่องแกงเขียวหวานให้ครบเลย จะเป็นประมาณน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกนะ ไม่ได้แบบเป็นน้ำแบบ เยอะขนาดเท่าขนมจีนแกงเขียวหวานนะครับ ก็คือจะมีน้ำคลุกคลิกแบบข้นๆทำแบบข้นๆนะครับ เราก็เอาน้ำแกงเขียวหวานนั้นน่ะมาราดลงบนไข่ต้มที่ถูกผ่าครึ่งไว้จัดใส่จานนะครับ แล้วก็ราดน้ำลงไปนะ รับรองว่าอร่อยเด็ดแน่นอนหมีซี้ดเคยทำเมนูนี้กินแล้ว รับรองว่ากินได้อร่อยด้วยครับ เมนูที่สองของหมีซี้ดนะครับ นั่นก็คือเมนูพะแนงไข่ต้มครับ จะบอกว่าเมนูนี้ก็ทำง่ายเหมือนกันนะทุกคน ก็คือเราก็ต้มไข่ไว้ให้สุกใช่ไหมครับ แล้วเราก็มาทำน้ำพะแนงกัน เราก็ทำน้ำพะแนงด้วยการใส่พริกแกงเผ็ดลงไป ใส่กะทินะครับ ปรุงรสให้ได้รสที่ต้องการนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องที่เป็นสมุนไพรของพะแนงลงไปนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนำมาราดลงบนไข่ต้มที่ถูกผ่าครึ่งไว้ ก็จะอร่อยเด็ดไม่แพ้กับเมนูแรกเลย และเมนูที่สามนะครับเพื่อนๆกับเมนูไข่ต้มคั่วพริกเกลือครับ จะบอกว่าเมนูนี้นะครับ เราก็ต้มไข่ให้สุกเช่นกัน แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปทำการผัดหมูสับกับพริกนะครับ กระเทียมผัดให้เข้ากันโดยปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือนะครับ แล้วก็ผงปรุงรส แล้วหลังจากนั้นก็นำมาราดลงบนไข่ต้มที่ถูกผ่าครึ่งไว้เช่นกัน ก็จะได้เป็นเมนูเด็ดเมนูนี้ครับ และเมนูที่สี่ของเรานะครับ เมนูนี้มีชื่อว่ายำไข่ต้มครับ ก็เหมือนเดิมเลยครับ ต้มไข่ให้สุกครับ แล้วเราก็ไปทำน้ำยำด้วยการใส่หอมแดงหอมใหญ่พริกนะครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยสไตล์น้ำยำครับ ใส่มะนาว ใส่น้ำตาล ใส่ผงปรุงรส แล้วก็ใส่น้ำปลา แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ชิมรสว่ามันเข้าที่แล้วหรือยังนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็นำมาราดลงบนไข่ต้มนะครับ อันนี้จะผ่าหรือไม่ผ่าก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบเลย แต่ถ้าหมีซี้ดที่หมีซี้ดเคยทำเนี่ย หมีซี้ดก็จะผ่าครึ่งครับ เพื่อให้น้ำยำเนี่ยมันซึมเข้าไปในตัวเนื้อไข่แดงครับ โอ้โห แบบเด็ดมากๆอะเมนูเนี้ย เมนูต่อมาครับเป็นเมนูไข่เจียวไข่ต้มครับ เมนูนี้จะบอกว่า หลายๆคนที่ยังไม่เคยลองกินเนี่ยถ้าได้กินครั้งแรกเนี่ยจะต้องติดใจแน่นอนเลยลักษณะมันจะเหมือนไข่เจียวปูครับเราจะเอาไข่เนี่ยไปต้มให้สุกใช่ไหมครับหลังจากนั้นเราจะเอามาสับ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 ครับแต่ว่าไม่ต้องละเอียดมากสับให้พอหยาบๆให้มันเป็นชิ้นแบบไข่ต้มนะแล้วเราก็นำมาคลุกเคล้าตีให้มันเป็นไข่เจียวครับ ก็คือเราจะตีไข่เจียวเนี่ยตีไข่ธรรมดาให้แบบเป็นไข่เจียวก่อนแล้วเราก็เอาไข่ต้มที่เราสับเนี่ยใส่ลงไปแล้วหลังจากนั้นเราก็เอาไปทอดครับถ้าเราทอดในหม้อที่มันเป็นหม้อเล็กๆหน่อยเนี่ยมันก็จะให้ลักษณะไข่ที่เป็นแบบชั้นหนาๆหน่อยมันก็จะเหมือนไข่เจียวปูเลยทุกคนจะบอกว่าเมนูเนี้ย แทนไข่เจียวปูได้เลยนะเพราะว่าเวลาเรากัดลงไปเนี่ยมันจะเหมือนมีเนื้อปูอยู่ข้างในด้วยแต่จริงๆมันจะเป็นเนื้อไข่ต้มครับหมีซีดเคยลองทำแล้วเมนูเนี้ยคนดูอ่ะชอบเยอะเหมือนกันนะแบบเป็นเมนูที่หมีซีดขอแนะนำเลยครับกินกับซอสพริกเนี่ยอร่อยเด็ดแน่นอนมาถึงเมนูที่หกนะครับกับเมนูข้าวแกงกะหรี่ไข่ต้มครับอันนี้ทำง่ายมากๆหลายๆคนนะครับถ้าใครทำแกงกะหรี่เป็นเนี่ยก็จะดีไปแต่ถ้าทำไม่เป็นเนี่ยแกงกะหรี่สำเร็จรูปเนี่ยมีขายทั่วไปเลยทุกคนเรานะครับสามารถไปซื้อข้าวญี่ปุ่นมาแล้วก็หุงใช่ไหมครับหรือข้าวญี่ปุ่นสำเร็จรูปก็มีขายนะตามซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเราก็เอามาเวฟได้เลยแล้วเราก็เอาน้ำแกงกะหรี่สำเร็จรูปเนี่ยมาราดลงบนไข่ต้มที่ถูกผ่าครึ่งไว้ครับแค่นี้เองเราก็ได้กินเมนูไข่ต้มข้าวแกงกะหรี่ที่อร่อยๆแล้วมาเมนูที่เจ็ดนะครับเป็นเมนูไข่ต้มราดซอสซีอิ๊วครับจะบอกว่าเมนูนี้หมีซีเคยลองทำแล้วสามารถกินกับข้าวได้เลยอร่อยมากๆเลยวิธีการทำก็คือเราต้มไข่ให้สุกครับแล้วก็ผ่าครึ่งไว้หลังจากนั้นเราก็ไปทำซอสซีอิ๊วด้วยการนำซีอิ๊วเนี่ยใส่ลงไปในหม้อใช่ไหมครับแล้วก็ตามด้วยน้ำแป้งข้าวโพดครับแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย แล้วก็เพิ่มความเปรี้ยวลงไปด้วยมะนาวหรือว่าผงมะนาวก็ได้หลังจากนั้นเราก็เอามาใส่หอมแดงแล้วก็พริกซอยครับ แต่ว่าช่วงที่ใส่หอมแดงกับพริกซอยเนี่ยเราก็ปิดเตาได้แล้วนะคือไม่ต้องเปิดเตาไว้ก็ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะร้อนแล้วหอมแดงกับพริกเนี่ยมันจะเหี่ยวนะครับเราก็ราดซอสอันเนี้ยลงไปบนไข่ต้มรับรองว่าอร่อยเด็ดแน่นอนกินกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยเลิศมากๆเลยถึงเมนูที่แปดนะครับก็คือเมนูยำปลากระป๋องไข่ต้มครับจะบอกว่าเมนูนี้นะครับเราก็เอาไข่เนี่ยไปต้มแต่ว่าเราจะไม่ผ่าครึ่งแล้วเราจะผ่ามากกว่านั้นครับเราก็คือจะผ่าไว้เป็นเสี้ยวๆเลยก็คือเราจะไข่ต้มหนึ่งลูกเนี่ยเราจะผ่าเป็นสี่นะครับก็คือได้สี่ชิ้นใช่ป่ะแล้วเราก็วางจัดใส่จานไว้แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปทำยำปลากระป๋องครับก็คือเราก็ใส่ปลากระป๋องลงไปแล้วก็บีบน้ำมะนาวใส่น้ำตาลถ้าใครชอบกินหวานนะหรือจริงๆแล้วไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้เพราะว่าปลากระป๋องค่อนข้างหวานอยู่แล้ว เราก็ใส่มะนาวลงไป น้ำปลาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ซอยพริกใส่ลงไป หอมแดงใส่ลงไป ทำเป็นยำปลากระป๋องเลย แล้วหลังจากนั้นนะ แล้วเราก็เอามาราดลงบนไข่ต้มครับทุกคน เมนูนี้ก็เป็นเมนูเด็ดที่หมีซีดกินค่อนข้างบ่อยเช่นกันครับ เพราะว่ามันได้ครบรสจริงๆครับเมนูที่เก้านะครับเพื่อนๆก็คือเมนูลาบหมูไข่ต้มทอดครับ จะบอกว่าเมนูนี้หลายๆคนคงเคยเห็นแล้วแหละ วิธีการทำก็ง่ายมากๆ เราก็แค่ต้มไข่ให้สุก หลังจากนั้นเราก็ไปผสมหมูสับกับผงลาบนะครับ แล้วใครชอบกินสมุนไพรก็สามารถสับสมุนไพรของลาบเนี่ยลงไปผสมกับหมูได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็นำหมูสับที่ผสมเครื่องลาบเนี่ยมาห่อครับ ห่อกับไข่ แล้วลง ไปทอดในน้ำมันร้อนๆครับทุกคน แล้วพอสุกนะครับเราก็จะได้เป็นเมนูนี้เลย ซึ่งต้องบอกว่าพอผ่าลงมาแล้วเนี่ยโหเด็ดอร่อยมากๆเลยทุกคนและเมนูที่สิบของเรานะครับ เป็นเมนูที่ง่ายมากๆ อันนี้กับเมนูสลัดไข่ต้มซีฟู้ดครับ จะบอกว่าเราก็แค่ไปซื้อผักสลัดที่เราต้องการมานะ แล้วก็มาวาง หลังจากนั้นเราก็สไลด์ไข่ต้มเนี่ยลงไปข้างหน้าผักสลัดเลย แล้วเราก็มาทำน้ำสลัดซีฟู้ดกันครับ วิธีการทำน้ำสลัดซีฟู้ดง่ายๆของหมีซีก็คือเอาน้ำสลัดข้นผสมน้ำใส แล้วก็ซอยพริกใส่ลงไปครับ แค่นี้เองง่ายมากๆ มันก็จะได้กลิ่นอายของความเป็นซีฟู้ดแล้ว หลังจากนั้นเราก็ราดน้ำสลัดลงไป แค่นี้ครับเราก็จะได้ เมนูสลัดไข่ต้มซีฟู้ดที่อร่อยแล้วครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ สิบ เมนูง่ายๆนะครับจากไข่ต้มนะครับ รับรองว่าเด็ดอร่อยถูกใจเพื่อนๆแน่นอนเลย ยังไงเพื่อนๆที่กำลังคิดไม่ออกนะครับว่ามีไข่ต้มอยู่ที่บ้านแล้วเนี่ยจะเอาไปทำเมนูอะไรเนี่ยลองดูคลิปนี้ดูนะครับ แล้วก็นำไปประยุกต์ทำดู ถ้าทำแล้วเป็นยังไงเนี่ยคอมเมนต์มาบอกกับหมีซีไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆที่น่ารักนะครับ กดไลค์กดแชร์คลิปแล้วก็กดติดตามช่อง Bearzeed Cafe เพื่อเป็นกำลังใจให้หมีซีด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลามีคลิปมาใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะครับ ยังไงวันนี้หมีซีก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้ากับช่วงหมีซีชวนหิวนะครับ รับรองว่าคลิปหน้าเนี่ยมีเมนูเด็ดๆมานำเสนอเพื่อนๆอย่างแน่นอน อย่าลืมมาติดตามชมกันด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ